ความรักเป็นสิ่งสวยงาม เพศไหนก็ไม่เป็นไร เรารักผู้ใหญ่บ้านที่น้องเป็นคนดีรักครอบครัว เสียสละเพื่อคนรอบข้างเสมอ ก็จะรักและเป็นกำลังใจให้น้องต่อไป เมื่อชาวเน็ตเห็นแม่นกโพสต์แบบนี้ โลกเปิดกว้างจ้า ลูกฉันสิมักกระเทยมักผู้หญิง เกย์หรืออีหยังก็ช่าง ทุกวันนี้โลกมันเปิดแล้วจ้า พูนเขาไปฮอดดาวอังคารกันแล้วเด้อ ซึ่งเหล่าบรรดา FC แฟนคลับนะคะ ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกับโพสต์ของแม่นกไว้ว่าแบบนี้ค่ะ เปิดกว้างแล้ว แต่ลูกชายประกาศโลกภายนอกว่าเป็นแมน 1,000% แล้วมันขัดแย้งกับเจ้าที่โพสต์ งงในงง แม่นจ้า บิ๊กเป็นคนดี มีความรับผิดชอบ ใช่จ้า เห็นด้วยเลยจ้ะแม่นก ความรักเป็นสิ่งสวยงาม เพศไหนก็ไม่เป็นไร เรารักผู้ใหญ่ที่น้องเป็นคนดี รักครอบครัว และเสียสละเพื่อคนรอบข้างเสมอ จะรักและเป็นกำลังใจให้น้องต่อไป ว้าย สวัสดีค่ะแม่ย่า สมรสเท่าเทียมกันแล้วจ้า โลกเขาเปิดกว้างขึ้นแล้วค่ะ จะชอบเพศไหนก็ช่าง ขอแค่เขาทำหน้าที่พ่อ บอส มีความน่ารักเหมือนเดิมก็พอ ใช่ค่ะ ขอแค่เป็นคนดี ขยันทำมาหากินก็พอค่ะ ใช่จ้า ชีวิตคนเรามันสั้น อะไรที่ทำแล้วดี มีความสุขก็ทำไปเลยจ้า ถูกต้องค่ะ รักเพศไหนก็ได้ อยู่แล้วมีความสุขที่ไม่ทำร้ายอีกฝ่าย จะเป็นแบบไหน เราก็ทำหน้าที่เต็มที่เหมือนเดิมจ้า คุณแม่ผู้น่ารัก พูดถูกใจมาก มีกฎหมายยอมรับแล้วจ้า ใช่ค่ะ โลกเขาเปิดกว้างแล้วจ้า จริงค่ะ คุณแม่พูดถูก เขาจะเป็นอะไรก็ช่าง นู่น พากันไปหานึ่งข้าวนึ่งน้ำให้ลูกให้ผัวกินนู่น ที่มันจะอิ่มท้องอิ่มไส้ลูกผัว จะรักใครจะสีใครไม่มากระเทยเกย์ผู้สาว ก็ไม่ผิดค่ะแม่นก เพราะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาโสดค่ะ ใช่แล้ว ฉันอยู่เมืองนอก ฝรั่งเขาเป็นเรื่องปกติ แหม เขาไม่สนอะไรทั้งนั้น เขาทำมาหากิน ไม่มานั่งพูดแขวะกัน ต่างคนต่างอยู่ รักใครก็ได้ ขอให้คนคนนั้นเป็นคนดี ไม่ทำร้ายครอบครัวให้พังลง ช่วยกันสร้างสิ่งดีๆ เป็นอะไรก็ช่าง ว่าแต่เขาเป็นคนดีจ้า ใช่ค่ะแม่ อะไรที่เรามีความสุข ไม่เดือดร้อนใคร ทำไปเลยค่ะ วาสนาเจ้าคักเนาะยาย ได้ลูกดีเลิศคัก ลูกจะเป็นอะไรก็ช่าง ว่าแต่เขาเป็นคนดีเนาะ ส่วนพวกมาแซะเขานั้น พวกนี้พวกอิจฉาเขา พวกไม่ยอมรับความจริง หาแนวมาตินู่นนี่นั่น คุณดีเท่าเขาหรือยัง โมโหแทน เป็นอะไรก็ช่าง แค่เป็นคนดีมีศีลธรรม ไม่เบียดเบียนใคร พอจ้า รักเหมือนเดิม พร้อมเชียร์เลยค่ะแม่นก ใครก็ได้ เรารักด้วย เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ โสดก็ดีเนอะ แม่นกพูดถูกใจมากเลยค่ะ ใช่จ้า โฟกัสที่ความสุข เปิดกว้างให้ลูกเหมือนแม่นกจ้า ใช่ค่ะแม่นก คนคิดลบอย่าใส่ใจ ความรักเป็นสิ่งสวยงาม จากใจสาววาย เห็นด้วยค่ะ ใช่ใช่ บอสรักใครแล้วมีความสุข ฉันก็รักตาม มีความสุขตามจ้า ความรักสวยงามเสมอ รักระหว่างอะไรกับอะไรก็งดงามหมด แม้แต่คนรักหมารักแมว แมวหมารักเจ้าของก็สวยงามจ้า ถูกใจ พูดถูกค่ะ ถูกใจ1,000,000%เป็นอะไรชอบอะไรก็ช่าง ขอให้เป็นคนดี ทำงานสุจริต ขยันทำมาหากินก็พอแล้วแม่ อย่างงึดจ้า รักแม่นกและผู้ใหญ่บ้านค่ะ ใช่แล้วค่ะ ความสุขของใครของมัน แต่ที่แน่ๆ น้องบิ๊กเก่งและรวยมากจ้า จะรักใครก็แล้วแต่ ขอให้รักคนก็พอ ใช่จ้า อยากเป็นอะไรไม่ว่า ขอให้เป็นคนดี ขยันทำมาหากิน ไม่มาคอยแซะชาวบ้านเขา สมองน่ะมีไหม ใช่ใช่ยายนก ความสุขของเขาไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร จะรักใคร FC รักด้วยจ้า ขอให้เป็นคนดีค่ะ อย่านอกใจกันเป็นพอ ไม่อยากเห็นคนที่ชื่นชอบและติดตาม เจ็บอีก ใช่จ้า มันอยู่ที่ใจล้วนๆ ไม่สนว่าบิ๊กจะเป็นแบบไหน รักที่เป็นน้องบิ๊กค่ะ ใช่ค่ะแม่นก อีกอย่างน้องบิ๊กโสด จะชอบใครก็ได้ ลูกเราแต่หนักหัวคนอื่น แม่ดิ้นกันหนัก รักผู้บ่าวก็ได้ เพราะมีลูกแล้ว ใช่ยาย พวกไม่ได้หนังสือนั่นละที่คิดแบบเดิมๆอยู่ จริงของแม่นก ขอให้เขาเป็นคนดี เขารักกัน ลูกเรามีความสุข เราก็มีความสุขด้วย ขอให้ลูกแม่นกรวยๆยิ่งขึ้นไปจ้า พวกอิจฉาตาแตก ความรักเป็นสิ่งสวยงาม รักใครก็ได้นะน้องแม่ ขอแค่ซื่อสัตย์ต่อกันเป็นพอ คนดีตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ยิ่งทำดี ยิ่งเจริญรุ่งเรืองจ้า รักแล้วรักเลย เป็นเพศไหนก็รักจ้า ขอแค่เป็นคนดี ถ้ารักผู้ใหญ่บ้าน จะรักใครก็รัก EP 1 ถึง 25 ต่อ EP 26 จ้า โลกมันเปิดกว้างนะ ไม่มีใครว่าหรอกแม่ ถ้าลูกแม่จะชอบผู้ชายนะ คดีมันจะพลิกเอานะสิ สงสารหัวอกผู้หญิงนะ เพศเดียวกับแม่เลย เขาเปิดกว้างหมดแล้วจ้า เรื่องแบบนี้ เน้นปังๆ งานเข้ารัวๆ นู่นจ้า ลูกเจ้าจะเป็นอะไร ฉันก็เป็น FC ตัวยงคือเก่าจ้า ถูกต้อง คนไม่ยอมรับโลกภายนอก คือใจบอดมากๆ ส่วนตัวกับผลงานควรแยกแยะนะ เขาไปออกดาวพุธจ้าย่า ใช่ค่ะแม่ย่า ใช่ เขาเป็นอะไร ฉันก็ชอบเขาเหมือนเดิม เพราะฉันชอบที่เขาขยัน เป็นอะไรก็ช่าง แต่ที่แน่ๆ เป็นคนเก่งและคนรวย จริงแม่ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวแม่นกค่ะ อ้าว จริงดิ บอส ไม่แมนจริงเหรอ โอ้ยเนาะ มาช่างว่า เป็นอะไรก็ได้ ขอแค่เป็นคนดีก็พอ แม่นกจงภูมิใจที่มีลูกแบบน้องบิ๊ก สุดยอด ใช่จ้า ยายนก จะใครก็ได้เนาะ ถูกแม่ ใครว่าคนของคุณดี ก็อย่าไปเอาผัวใคร มันจะเป็นกรรมถึงลูกเขา ด่าเจ็ดชั่วโคตรนะคะสาว ใช่ เดี๋ยวนี้เขาไม่ว่ากันแล้ว ช่วยกันทำมาหากิน ยิ่งรวยๆ ขอโทษนะ ขอเอ่ยชื่อพี่ดิวสิ เขาช่วยกันทำงาน รวยเป็นพันล้าน เป็นอะไรก็ช่าง ว่าแต่รู้จักหาอยู่หากิน ไม่เดือดร้อนคนอื่น แม่นกทันโลกทันสมัยจริงๆ สอนพวกปสดหน่อยแม่ มันปึก ทำอะไรมีความสุขก็ทำเลย แค่ไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อน สมรสเท่าเทียมแล้ว ฉันเชียร์แม่นกให้ผู้ใหญ่บ้าน รักใคร ฉันก็รักด้วย กบอยู่ในกะลา ย่อมไม่เปิดตามองโลกว่าเขาไปถึงไหนแล้ว ชอบใครชอบมัน ขอให้เป็นคนดีก็พอ ใช่จ้า เขาไปดาวอังคารกันแล้วจ้า ผู้ใหญ่บ้านรักใครก็รักด้วย โลกเขาไปถึงไหนต่อไหนกันแล้ว รักทุกอย่างที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน อย่ายากกับเขาหลาย เขาไปถึงดาวอังคารกันแล้ว ทุกวันนี้เขาไม่มาเสียเวลาบูลลี่คนอื่นหรอก อยากประสบความสำเร็จ ทำไมไม่ดูเขาเป็นตัวอย่าง รวยเอารวยเอา สาระแนมาก